สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกระชายนะคะ รัดแล้วค่ะกระชายค่ะ ปลูกกระชายไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รัดแล้วค่ะ ฝนมารอบนี้กระชายงอกแล้ว ปลูกไว้ในล้อยางนะคะเพื่อนๆ งอก ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในล้อยางค่ะ นี่ค่ะ ต้นกำลังสีแดงๆ จิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรไทยนะคะ กระชายค่ะ ปลูกในล้อยางก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในล้อยางค่ะ ปลูกไว้กินเองไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆ พืชผักสวนครัวค่ะ ช่วงนี้ผักก็แพงแพง แพงทุกอย่างเลยค่ะผัก ผักอันไหนปลูกกินเองได้ก็ปลูกแต่ช่วงนี้ก็ปลูกผักยากนะคะเพื่อนๆ แตงกวาอะไรพวกนี้ รัดไม่ดีค่ะ อากาศร้อน แต่กระชายได้กินแล้วนี่ <laughs> ได้กินแล้วค่ะกระชาย ล้อยางนี้ยังเล็กค่ะเพื่อนๆ นี่ กำลังแตกหน่อใหม่ เล็กๆอยู่ค่ะ แต่ก็เริ่ม หน่อเริ่มเยอะแล้วค่ะ กำลังอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ล้อยางนี้ยังเล็กอยู่ กับล้อยางนี้ก็ยังเล็กอยู่ค่ะ มีอยู่สี่ล้อยางนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงโน้นใหญ่แล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ